ต่อไป
เนาะ
เราต้องพิชิต ความเศร้าออกจากชีวิตเราไปให้ได้เราต้องม่วนอย่างเดียวเนาะ
ม่วนอย่างเดียว
ยิ้มได้ติอย่าสายตาอย่าคือสิร้องไห้เด้อเว้ย
อืมใครเนี่ยก็มีน้องมีนงนี่แหละมีไอ้ชายนี่ล่ะให้กำลังใจกัน สวัสดีครับ
เอาล่ะบ่
เอาละครับ นี่แหละครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับโอเล่บาวานาพี่น้อง
พอกันนี่แหละครับหลังจาก
บอกกันอีกแล้ว หลังจาก
หลังจาก เสีย
หายหายไปโดน
หายไปโดนหายไปโดนนะครับเนาะ
ไปไสมา
โอ้ยอยังนี่หู้ครับตอนนี้
เขาง่ายบ่
<laughs> เอาง่ายครับ เครียด <laughs> ผมของ่ายครับปึ่งปึ่งเปิดง่ายมากมื้อนี้ครับ
เออเออเป็นกบเขาง่ายบ่ โอ้ โอ้
อืม
มันออกจากง่ายมามันมันเนี่ยโอ้ว่ามันเงียบๆอยู่
เงียบๆเลยเห็นบ่
โอ้เหงื่อบ่นี่โอ้
เหงื่อเหงื่อแตก
โอ้ นึกว่ากบออกจากง่ายมันสิมันแท้เหงื่อตัวนี้
อืมสิมันนะครับเนาะบ่ได้มาโดนหรอกไม่ได้ถ่ายคลิปโดนหรอก ก็นี่ล่ะก็มา
วันนี้เข้ามามาเรียนสิ่งสาบไปเนาะ
ยิงสากับอันนะบ้านเอาบ้านบ้านนอก
บาดบ้านนอกไปเนาะ
น้องบอกว่า
มันสิเวียนเวียนหัวแน่ได้ไปเนาะเรียนสิ่งสาบ
แม่นครับ
ทายพี่น้องมาเลยสิล่ะนี่
นี่ครับผม
สิ่งสาบ
นายหิงชาครับน้องครับ
<laughs> ชิงช้าอยู่หม้องเฮ็ดงานพี่น้องครับในบรรยากาศนั่งอาจจะมีเสียงเครื่องบินเนาะ
แม่นครับเสียงเครื่องบินเนี่ย
เพิ่นก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องเพราะว่า
ครับ
อาจจะเสียงดัง
นี่นะครับ คลิปนี้ก็บ่ยากแล้วนะเข้ามา
เอามาทักทาย
ทักทายซื่อหลังจากหายไปโดนหาย
ได้สิว่าเราหยังก็หายไปโดนบ่
แม่นครับหายไปโดนเนื่องจาก
เดี๋ยวพี่น้องสิถามหาว่า
แม่นตอนนี้ก็โอ้ คุณครับ
โอ้หยังล่ะ
<laughs> เออก็ก็คือว่าเนาะ
คือว่าหยังล่ะ
อืมน้องก็ฮู้ดีอยู่ดอกแนวใดเนาะ
เออ
เออ
แนวใด
แต่ก็
เศร้าก็อย่าฟ้าวเศร้า
อืม
เราก็ต้องสู้ต่อไปเดินหน้าต่อไป
เนาะ
เราต้องพิชิต ความเศร้าออกจากชีวิตเราไปให้ได้เราต้องม่วนอย่างเดียวเนาะ
ม่วนอย่างเดียว
ยิ้มได้ติอย่าสายตาอย่าคือสิร้องไห้เด้อเว้ย
อืมใครเนี่ยก็มีน้องมีนงนี่แหละมีไอ้ชายนี่ล่ะให้กำลังใจกันเสมอ
เออก็เออให้กำลังใจกันไป
นี่ครับ นี่ครับไอ้ชายเพิ่นก็ให้กำลังใจกัน อ้าวพี่หนุ่มภูธร
อย่าไปคิดหลายเรื่อง
เออ
เอ๊ะเรื่องมันต้องผ่านไปให้ได้เราแต่ละคนน่ะมัน
นะ ปัญหามันมาเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ
ปัญหามันทุกคนมันมีเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเราสิพามันไปได้บ่ก็ฝากให้กำลังใจเพิ่นแหน่พี่น้องเพิ่นก็
อืม
พี่น้องอาจจะรู้นะครับเพราะว่าอาจจะมีความในใจเนาะเพราะว่าจักมื้อสิบคลิปบ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยบ่แม่น
<laughs>
สิบมื้อ
สิบโอ้ยมันเครื่องเดือนเห็นบ่
สิบมื้อนะพี่น้องเพราะว่าก็ผมก็พยายามบ่ให้เพิ่นเครียดก็ต้องถ่ายคลิปก็สิขออนุญาตหัวเราะแหน่นะครับถึงว่าอ้ายเพิ่นสิเครียด มีความในใจแต่ว่าผมก็อยากให้เพิ่นม่วนเนาะนะครับ
แม่น ก็ให้น้องนี่ละให้แหน่มีแต่น้องนุ่งนั่นแหละแต่ละมื้อ
อืม เออก็
แต่กำลัง
ให้กำลังใจกันไปนะครับเดี๋ยวก็ผ่านไปเนาะมัน
นี่นะครับ คลิปนี้เขาก็มาทักทายเนาะแล้ว
ทักทายว่าเรายัง
ว่าเฮาไปเสียไปไส
เออเรายังมีชีวิตอยู่
เฮาทันได้ตาย เนาะ
เรายังหายใจอยู่เนอะ
<laughs> หายใจอยู่นะครับเนาะคลิปนี้
แม่น
แม่น
ประมาณนี้แหละพี่น้องก็
ประมาณนี้ ก็สิเสียงดังแหน่นะครับ ตอนนี้ก็มีการลองย่อลองหยังกันนะครับเนาะ มีเสียงนั้นเสียงนี้นะครับ
ก็บอกให้มันสดใสแหน่ติพี่น้องก็อยากถามข่าวว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดคือหายไปโดนแท้
อืม นี่แหละก็ อ่า
ก็มื้อนี้มื้อนี้มารายงานตัวแล้ว
ก็มี มารายงานตัวครับผม มื้อนี้มารายงานตัวจักหน่อยนะครับเนาะ
ผมมารายงานตัวแล้วครับท่านผู้ชมบอกเข้าไป
หาย หายไปโดนแล้วครับผม
<laughs>
บ่ได้ว่าบ้านนาก็สิกลับมาอีกแล้วครับนี่ มา
มาให้กำลังใจ
รายใจเด้อครับเด้อ เข้ามาให้กำลังใจกันแหน่เด้อครับ
มาให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อครับพี่น้องถ้า
ครับ อืม
เป็น เอฟ ซี อั๋นบ้านนอกก็มาให้กำลังใจโอเล่บ่าวบ้านนาแหน่นะครับ เพื่อได้เข้ามาเบิ่งช่องนี้เนาะนะครับ
แม่น
ก็ฝากให้กำลังใจเพิ่นนำแหน่เพราะว่าก็เป็นทีมงานเดียวกันพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดงานนำกันเนาะครับช่วงแรกๆจะเห็นคลิปผมกับเพิ่นนี่ดีแรงนะครับช่วงถ่ายนำกันเวลาไปเฮ็ดงานเนาะเก็บบรรยากาศม่วนฮอเซลกันนะครับ แต่ว่าพักหลังๆ
หือ
อ้ายเพิ่นก็เป็นเศร้าๆเป็นเออก็
ดาว อืม
มีนิดหน่อยนะครับก็บ่ว่ากันเพราะว่าชีวิตคนเรามันต้องมีทุกคนเนาะหลายๆรูปแบบ
แม่นครับ
เดี๋ยวก็ผ่านไปคือว่านั่นล่ะครับพี่น้องก็จั่งใดก็ให้กำลังใจคือเก่านะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับ ไปบอกพี่น้องครับ
ไป ตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาทักทายซื่อซื่อนะครับเนาะ
ว่าเรามีความเคลื่อนไหวแล้วเนาะ
คุยกันมาแล้วนะครับเนาะ คลิปเราสิหายไปโดนนะครับเนาะ
แม่น
แม่น ก็บ่มีหยังหลายก็คุยกับน้องนี่นะครับ
คุยระบายกันให้ฟังเนาะเราระบายแต่ว่าก็บ่ได้ระบายให้ฟังในจอดอกพี่น้องก็ระบายส่วนตัวเนาะ
ระบายกันเนาะ <clears throat> แม่น ครับ
แม่นก็เล็กๆน้อยๆเนาะก็ปรึกษากันบ่ผิดพี่น้องเว้าเว้าแล้วสบายใจก็เว้าเนาะครับเนาะก็บ่มีหยังนะครับ
อืม เดี๋ยวเราก็ เอาง่ายง่ายก็ตอนนี้ก็ ปัญหาเนาะ ทุกคนก็มี
เออ
เออ แต่มันสิ
เออ
มันเป็นจั่งใดก็ ก็ ก็ต้องเป็นนะครับเนาะ มันเกิดหยังก็ต้องเกิด ครับ
เออบ่มีหยังเลวร้ายปานนั้นดอกมันต้อง
อืม แต่คิดไว้ก็คงบ่มีหยังเลวร้ายดอกครับ
มันอาจจะเป็นบทสอบบทบททดสอบชีวิตเราซื่อดอก
เราก็ อาจจะเป็นบททดสอบชีวิตเรา
เออ มันซื่อดอกมัน
อาจจะเป็นบทบทหนึ่งนะ
เป็นอาจจะเป็นเกมเกมหนึ่งซื่อดอกแต่เราก็
เออ แม่น
ชนะได้นะครับ
เพราะ เพราะคนก็ ทุกคนก็
อืม